ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สวนของคุณสมปอง คุณสุมาลีพิมพ์ประพัฒน์เป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 คุณสมปองคุณสุมาลีปลูกมาตั้งแต่ปี 61 นะครับอายุสวนของคุณสมปองโกโก้สายพันธุ์ IM1 ก็ 2 ปี 5 เดือนนะครับแล้วผมจะให้พี่น้องเกษตรกรดูว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่คุณสมปองคุณสุมาลีปลูกไว้นี่ครับนี่ลูกของเขา นะครับลูกเขาจะใหญ่มากโกโก้สายพันธุ์ IM1 จะเริ่มติดดอกออกผลหลังการปลูกในปีที่2ถึง3และเขาจะออกตั้งแต่โคนต้นไปแล้วก็ทุกกิ่งแก่ลูกแก่ลูกใหญ่แบบนี้ก็จะเก็บนะครับลูกใหญ่แบบนี้ก็จะเก็บแล้วลูกนี้ก็จะแก่ตามแต่ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้น่าจะอีกประมาณ3สัปดาห์นะครับ2ถึง3สัปดาห์เก็บลูกใหญ่เก็บลูกใหญ่เก็บแล้วก็ลูกเล็กก็แก่ตามแล้วลูกเล็กแบบนี้ก็แก่ตามนะครับเราจะเก็บ โกโก้ทุกเดือนนะครับถ้าอายุเขาปีที่3เป็นต้นไปจะต้องเก็บทุก15วันแล้วยิ่งอายุเยอะก็ต้องมี ขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยเอากล้องตามมาครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ดกสมบูรณ์มากนะครับ ฮะต้นนี้นะครับนี่ก็เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ดกมากนะครับ ลูกใหญ่ทรงเขาใหญ่นะครับ พี่น้องเกษตรกรลองดูเนี่ยทรงใหญ่มากนะครับนี่คืบหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้ยังไม่แก่ยังเก็บไม่ได้แล้วถ้าอีกประมาณ2สัปดาห์เขาก็จะแก่แล้วก็เก็บนะครับทรงเขาใหญ่มากนะครับนี่อยากให้เห็นทรง นี่ครับ เป็นทรงของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ทรงใหญ่มากนะครับลูกใหญ่นะครับนี่ และเขาออกตั้งแต่โคนต้นนะครับทากล้องลองดูที่โคนนะครับ นั่นครับ โกโก้สายพันธุ์ IM1 จะเริ่มติดดอกออกผลหลังการปลูกปีที่2ถึง3และเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในประมาณ2ปีครึ่ง ถึงปีที่3หลังปีที่3จะเก็บเกี่ยวทุกเดือนยาวนาน60ปีนะครับ ตรงนี้โน่นอีกต้นหนึ่งครับเราก็มาดูเราจะให้ดูว่ามีหลายต้นนะครับที่ติดดอกออกผลและลูกใหญ่นี่ฮะ ลูกเขาจะใหญ่นะครับทรงเขาใหญ่มากเนี่ยฮะ นี่คือลักษณะของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 คือปลูกง่ายโตเร็วทนแล้ง ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงนะครับ ตากล้องมาทางนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้อีกนี่ก็เป็นทรงอีกทรงหนึ่งอีกต้นหนึ่งที่เขาติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 คือปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงต้านทานต่อโรคเพลี้ยและโรคแมลงศัตรูพืชได้ดี ไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย 52% หมักแล้วมีกรดน้อยมีกรดต่ำ เมล็ดสะอาดแห้งมีกลิ่นหอมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และจะหอมนี่คือลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ทรงต้นเขาแบบนี้นะครับทรงต้นนี่ฮะลองดูทรงต้นเขาไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่นี่ทรงพุ่มเป็นทรงพุ่มแล้วลูกเขาดกนะครับ เนี่ยเป็นทรงต้นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 โกโก้สายพันธุ์ IM1 ปลูกแล้วปลูกแบบอินทรีย์เราไม่ปลูกแบบเคมี นะครับเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ จะเห็นว่าใบของโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับจะมีเพลี้ยมั่งแมลงมั่งจะกัดกินนะครับเนี่ยแบบนี้มันก็มีสีแดงสีแบบนี้เนี่ยฮะ มีเพลี้ยมีแมลงใบจะมีรูมีพุนแต่เราไม่ได้ไปเน้นที่ใบนะครับเนี่ยใบของโกโก้สายพันธุ์ IM1 จะมีรอยแมลงกินบ้างมีรูพรุนบ้างไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะเราปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบออร์แกนิกเพราะว่าตลาดต่างประเทศไม่เอาเคมีเพราะฉะนั้นโกโก้พันธุ์ IM1 เราปลูกแบบอินทรีย์เพราะฉะนั้นใบไม่สำคัญเดี๋ยวใบเขาก็หลุดร่วงไปแก่ไปหลุดไปใบใหม่เขาก็แตกมาแต่เราเน้นที่ผลผลิตครับเราเน้นที่ผลจะเห็นไหมครับว่า ผลโกโก้สายพันธุ์ IM1 เขาจะใหญ่นะครับ และออกตั้งแต่โคนต้นทุกกิ่งแก่นะครับ นี่คือสายพันธุ์ IM1 ที่เราส่งเสริมปลูกโดยใช้อินทรีย์ปลูกแบบออร์แกนิก นะครับมันจะมีใบแห้งมั่งมีใบแมลงกินใบบ้างก็ไม่เป็นไรแต่เรามาเน้นที่ผลผลิตนะครับมาเน้นที่ผลนี่ แต่นี้ลงมาดูต้นนี้ นี่ครับ นี่ ก็เป็นสายพันธุ์ IM1 เขาจะติดดอกนี่ครับ นี่ครับก็จะติดดอกออกผลลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนี่ดอกเขาจะติด ตั้งแต่โคนต้นใน1ปีโกโก้สายพันธุ์ IM1 หลังจากปีที่3ไปแล้วเขาจะติดดอกประมาณแสนดอกแต่เวลาเขาติดผลผลิตเขาจะติดไม่เกิน 3-4% นะครับดอกเขาก็จะหลุดร่วงไปอันนี้เป็นลักษณะธรรมชาติของโกโก้ นะครับเขาจะติดดอกออกผลหลังการปลูกปีที่2ถึง3ใน1ต้นจะติดดอกประมาณแสนดอกแต่เวลาติดเป็นผลจริงๆเขาจะพัฒนาเป็นผลสุกผลแก่ คือตั้งแต่เริ่มติดดอกจนพัฒนาเป็นผลแก่ผลสุกจนเก็บได้ก็คือ 4-5 เดือนเราก็เก็บผลสุกแล้วลูกบางลูกเขาก็จะไม่ติดเขาก็จะร่วงไปเขาจะเฉาไปมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของโกโก้อันนี้นะครับนี่ก็จะเห็นว่า ลูกเขาจะเฉาไปแบบนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะนี่นะครับเขาก็จะดำนี่ เขาจะไม่ติดทั้งหมด นะครับในการติดดอกออกผลปีหนึ่งประมาณเกือบแสนดอกเป็นแสนดอก แต่ติดเป็นผลแล้วก็เก็บขายได้จริงๆประมาณ 3-4% เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งเป็นทรงพุ่มเตี้ยนะครับ เป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับเป็นทรงพุ่มแบบนี้ต้นเตี้ยๆนะครับแล้วเขาก็ติดดอกออกผลตั้งแต่โคนต้นนี่ก็คือลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ไม่ใช่ทรงพุ่มใหญ่โตเหมือนกับพันธุ์ชุมพร1พันธุ์ดั้งเดิมนี่คือความแตกต่าง นะครับนี่คือความแตกต่างเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะเยอะเลยครับผลผลิตออกเกือบทุกต้นในพื้นที่ตรงนี้5ไร่ ฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มีครับก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ติดดอกออกผลลักษณะอย่างนี้ เนี่ยครับมันก็จะมีผลดำๆแบบนี้หลุดร่วงไปธรรมชาติของเขา นะครับ <laughs> นี่ครับเขาติดแบบนี้ ในหนึ่งต้นหลังการปลูกปีที่3เป็นต้นไปเขาจะติดดอกประมาณแสนดอกในหนึ่งต้นแต่เวลาติดผลผลิตจริงๆจะประมาณ 3-4% เท่านั้นเขาจะหลุดร่วงไปแบบนี้นะครับ หลังการปลูกปีที่3ต้นหนึ่งเฉลี่ย5กิโลต่อต้นต่อเดือนไร่170ต้นก็คูณไปรายได้ก็จะเฉลี่ย 5 ถึง 6,000 ต่ำสุดก็ 4,000 นี่ฮะเขาออกตั้งแต่โคนต้น นี่ครับเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นี่ครับเขาเริ่มสลัดออกไปเขาจะไม่สมบูรณ์ ผลที่สมบูรณ์ก็จะติดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเขาติดดกเยอะเกินไปเราก็ควรจะตัดออกผลที่มันอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกได้นะครับตัดออก เพราะว่าอาหารจะได้มาเลี้ยงผลอื่นถ้าดกเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ผลไม่สมบูรณ์นะครับอย่างนี้ก็ตัดออกมันเริ่มเหี่ยว นะครับอันนี้ก็เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ IM1 ตากล้องมาตามตรงนี้ครับมาอีกนิดนึงนะครับอยากให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งแม้ไม่สมบูรณ์แต่เขาก็ติดแบบนี้ ถ้าดูแลดีก็จะติดดอกออกผลเยอะเลยนะครับ นี่ออกแบบนี้ ไปต้นโน้นครับอยากให้ไปจบตรงต้นที่ดกให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 นี่คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของคุณสุมาลีคุณสมปอง อายุต้น2 ปี 4-5 เดือนนะครับ ออกลักษณะอย่างนี้เลย สวยมากนะครับต้นนี้นี่นะครับเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 แบบนี้ยังไม่แก่ยังไม่สุกนะครับถ้าเป็นออกมาสีม่วงหรือสีแดงแบบนี้ถ้าผลสุกจะออกเป็นสีส้มส้มเข้มๆเลยนะครับ ส้มเข้มๆแล้วค่อยเก็บได้ตอนนี้ยัง ไม่สุกนะครับถ้าผลเขาสีเขียวเวลาสุก ผลจะเป็นสีเหลืองแต่ถ้าผลสีม่วงสีแดงแบบนี้เวลาสุกผลจะเป็นสีส้มเข้มๆนะครับเขาพัฒนาการตั้งแต่เริ่มติดดอกออกผล และเก็บได้อายุ 4-5 เดือนแล้วก็เก็บผลผลิตนะครับ เรามีโรงงานที่ชัดเจนโรงงานแปรรูปก็คือมาร์คลินช็อกโกแลตบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมการปลูกและติดตามดูแลทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับเกษตรกรทำกับบริษัท JPY 1 ฉบับรอบละ 10 ปีต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละ 10 ปีและจะทำสัญญากับบริษัทมาร์คลินฟาร์มอีก1ฉบับเพื่อรับประกันว่าเราปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 แล้วเรารับซื้อคืนแน่นอน เรามีตลาดรองรับที่ชัดเจนตลาดที่มั่นคงคือตลาดปลายทางไม่ใช่ตลาดที่เราประกาศซื้อหน้าสวนพอซื้อหน้าสวนแล้วเราไปเข้าโรงงานโรงงานไม่มีตลาดปลายทางแปรรูปแล้วไม่มีตลาดปลายทางที่ไปไม่มีตลาดส่งออกที่ชัดเจนนั่นหมายถึงว่าความมั่นคงของเกษตรกรอาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้นะครับขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ตรงนี้ต้นนึง นะครับต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะครับที่เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 เขาจะออกตั้งแต่โคนต้น และออกไปติดผลตั้งแต่โคนต้นกกตั้งแต่กกขึ้นไปจนกระทั่งทุกกิ่งแก่ นะครับอันไหนเป็นกิ่งแก่แล้วก็ มันจะออกผลผลิตหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อผลผลิตเยอะๆเราควรจะตัดออกอย่างอันนี้เราน่าจะต้องตัดออกนะครับเพราะลูกเขาจะไม่สมบูรณ์และจะเป็นการแย่งอาหารลูกอย่างนี้ก็อาจจะตัดออกไม่สมบูรณ์พอผลใหญ่เก็บผลที่รองลงมาก็จะแก่ตามแล้วก็เก็บตามแล้วนี่ก็จะเก็บตามเก็บตามแล้วจะออกทุกเดือนอายุการเก็บเกี่ยวของเขายาวนาน60 ปี รายได้ของเกษตรกรมั่นคงยั่งยืนก็คือลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน60 ปีมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ติดต่อประสานงานได้กับผู้ประสานงานที่จะจอง 9,000 กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่นะครับที่จะปลูกในปี 64 ถ้าจอง 9,000 ภายในเดือนมกรากุมภาก็จะได้ 9,000 เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาแต่ถ้าจอง 9,000 เดือนมีนาเมษาพฤษภาก็จะได้ 9,000 ประมาณกลางปีถึงปลายปีประมาณสิงหากันยาตุลาไปโน่นนะครับปลายปีโกโก้สายพันธุ์ IM1 ปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ภาคกลางเหมาะสมที่สุดหน้าดินลึกอุณหภูมิเหมาะสมดินดีน้ำดีแต่สามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยสนับสนุนการปลูกติดตามดูแลรับซื้อผลผลิตคืนโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งผลผลิตให้มาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตหมักแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ส่งตลาดต่างประเทศทั้งยุโรปและเอเชียในเอเชียก็มีสิงคโปร์ญี่ปุ่นและอินเดียกำลังจะมาทำสัญญาถ้ายุโรปก็ฝรั่งเศสอิตาลีพวกนี้นะครับเป็นตลาดที่มั่นคงยั่งยืนเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรี พี่น้องเกษตรกรวันนี้นะครับดีใจมากที่คุณสมปองคุณสุมาลีให้โอกาสได้มาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณสมปองคุณสุมาลีก่อนจะจบให้พี่น้องเกษตรกรดูต้นเล็กต้นนี้นะครับ นี่ จบไม่ลงครับพี่น้องเกษตรกรครับเห็นผลผลิตแล้วปลื้มใจมากเก็บขายได้หลายรอบนะครับนี่จบไม่ลงนี่อีกต้นหนึ่งครับต้นแค่นี้แต่มีผลผลิตนี่ทรงเขาจะใหญ่นะครับทรงใหญ่ทรงใหญ่เอามาจบต้นนี้เลยมา อยากให้เห็นอยากให้เห็นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ จะจบ เมื่อกี้นี้นี่ต้นที่สมบูรณ์มากนะครับดูลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เขาออกตั้งแต่โคนต้นเป็นต้นไปคุณสมปองคุณสุมาลีทำระบบน้ำนะครับเปิด อาทิตย์หนึ่งเปิดครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ปรากฏว่าต้นใหญ่แล้วแกไม่มีเวลามาดูแลแต่ผลผลิตก็ออกแบบนี้นะครับออกแบบนี้เลยดูแลง่ายครับปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพถ้าอยากให้ต้นให้ลูกสมบูรณ์ก็หาปุ๋ย ตามท้องตลาดเอามาเพิ่มแต่เราเน้นปุ๋ยต้องเป็นอินทรีย์ทั้งหมด ปุ๋ยทั้งทางรากแล้วก็ทางใบฮอร์โมนทางใบต้องเป็นสูตรอินทรีย์เพราะโกโก้สายพันธุ์ IM1 ห้ามปลูกแบบเคมีเพราะตลาดของเราเป็นตลาดบนตลาดต่างประเทศทั้งหมดนะครับนี่ ลูกใหญ่มากโกโก้สายพันธุ์ IM1 ภาคภูมิใจมากนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณสมปองคุณสุมาลีเป็นอย่างสูงที่ให้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาทำคลิป ทำ YouTube เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 เป็นอย่างไรนะครับมีตลาดรองรับไหมแล้วปลูกแล้วดูแลยากไหมตลาดปลายทางเราอยู่ที่ไหนนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณสมปองคุณสุมาลีนะครับพร้อมครอบครัวเป็นอย่างสูงวันนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูงครับถ้าคิดจะปลูกโกโก้แนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ดูคลิปดู YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เป็นพืชทางเลือกได้เป็นวิทยาทานเขาจะได้ศึกษาข้อมูลว่าโกโก้สายพันธุ์ไหนมีผู้วิจัยชัดเจนไหมควรน่าปลูกไหมแล้วก็มีโรงงานแปรรูปไหมมีตลาดส่งออกที่ชัดเจนหรือไม่ครับต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านไปอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ